มา ยีนเอวยืด สาวอวบป้ายหมีแพนด้าในตำนาน ศตวรรษ ขายมา108ศตวรรษแล้วนะคะ ป้ายนี้ ขายง่ายนะพวกเอวยางยืดเนาะเป็นอะไรที่ขายง่ายมากอะ2,900 บาทนะคะ งานดีพี่งานดีสีดีนะคะ ขอเป็นสาวอวบนะคะ30ถึงประมาณ38 40เนาะ
งานดีเหมือนเดิม
เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็ประมาณ 10% ไปคัดไปแยกทำราคาได้นะคะ ราคาไม่แพงพี่ต้นทุนต่ำพี่เอเดี๋ยวดูขยะในห้องน้ำไปทิ้งกันด้วยนะ ปิดห้า
ดูดิ ยางดี
ดูความยาง รีวิวส่งฟรีนะคะ อันนี้ติด5ส่วนมาบ้างเนาะพี่น้องแล้วแต่กระสอบนะ
เนี่ย ยางยังดีอยู่แล้วก็สีดีด้วย
เอมฝุ่นเยอะลูก ก็ดีนะมึงไม่เหงาดิ
ยางดีเหมือนเดิม ผ้าดีเหมือนเดิม
เหมือนเดิมบริษัทเดิมคนเดิมนะคะ
สีสวย
บางคนเอาไปรีดนะพี่ดูเอวบางตัวยังดีอยู่เลยบางตัวก็มีบ้างเนาะ
มีรีวายด้วย ตัวนี้สีเข้มมาก รีวายนะคะ
บางคนไปแยกทำราคานะพี่ๆงานทรงอะไรอย่างนี้เนาะทรงขาเดฟทำราคาได้เขาก็ไปแยกทำราคานะคะมันใส่สบายอะถ้าเป็นเอวแบบเนี้ย รู้สึกจะติด5ส่วนบ้างนะคะ
เนี่ย งานน่ารักนะคะ งานแบบขาย50 บาทนี้ก็ได้แล้วเนาะ กำไรก็เยอะแล้ว
59 2ตัว100ก็ได้นะคะแล้วแต่ความสามารถแต่ละคน
บางคนเอาไปรีดแขวนราวนะ 50 ทั้งราวอย่างเงี้ย แต่ว่าขายดี
หมุนเร็วรีค่ะตัวนี้ บางคนเน้นขายถูกทำรอบเร็วนะพี่นะ โอนาวิ 2,900 บาทราคาเดิมเลย
เนี่ยแบบสีมันยังดีอยู่นะ สภาพดี
สีสดอ่ะเขาเรียกว่าอะไร สีดี เนี่ยดูดิ เข้มปึ๊ดเลยตัวนี้ รีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่ค่าส่งปลายทางนะคะ
งานสวย ขาเดฟตัวนี้
มันมีทุกขาเลยคุณพี่
ยางดีเหมือนเดิม
ไซส์เริ่มต้นประมาณ 30 นะคะ
เนี่ย ตัวบางตัวก็มีเชือกน่ารักน่ารักนะ
เอาไปแยกทำราคานะ ใครขยันหน่อยอ่ะพี่รีดนะ โอ้ยขายดีมากเลย เนี่ย อย่างตัวนี้ก็น่ารัก detail เขาแบบข้างๆเป็นแถบนะคะ
อุ้ยตัวนี้เป็นขาบานน่ารักมากเลย ขาบาน
เนี่ย ดูอย่างตัวนี้ดิ สีแบบเข้มมาก
แต่ว่ายางเขาก็ค่อนข้างที่จะดีหน่อยเนาะ
สภาพค่อนข้างสวยเลยพี่
สีดำก็ดำแบบไม่ซีดนะ เห็นปะ
งานเลิศงานเลิศ
เนี่ย เข้มปึ๊ดตัวนี้สีเข้มก็สวย งานค่อนข้างดีเลยนะคะนี่เห็นไหม ตัวหนังสือก็ยังอยู่ครบเนาะ ไม่ได้เก่านะพี่ๆงานเขาดี
ดูตัวนี้เป็นเชือกน่ารักมากอ่ะ แล้วเป็นแบบขา5ส่วนปล่อยๆอ่ะพี่จ๋า
มีอีก เนี่ยมีเชือก งานสวยงานป้ายนอกแบบนี้เลย
กระสอบ 45 โลประมาณ 100 ตัวบวกลบค่ะ
เข้มมากตัวนี้
สีดีมากเลยอะ รีวิวแค่ส่งฟรีนะกระสอบใหม่ค่าส่งปลายทางนะคะ
เนี่ยยาง
รับได้ทุกตัวในที่เห็นรีวิวเลยนะคะ ถ้าเป็นงานกระสอบรีวิวนะพี่นะ
ไซส์เล็กติดมาตัวหนึ่ง
อย่าไปซีเรียสค่ะ ตัวเดียว มันมีบ้างอ่ะ บางกระสอบแบบไซส์เล็กติดมาตัว2ตัวอะไรเงี้ย ตัวนี้5ส่วนนะพี่เห็นปะบางกระสอบมี5ส่วนติดมาบ้างเนาะ
น่ารัก ใครยังไม่เคยขายลองได้เลยนะ รับรองว่าคุ้มแน่
ติดใจ5ส่วน
ต้นทุนต่ำกำไรสูง
เศรษฐกิจแบบนี้นะเสื้อผ้ามือสองขายโคตรดีเลยพี่จ๋า
ชอบเวลาแบบ ดึงยางมันนิ่มดี ยางมันไม่แบบว่า
โอ้โห สีแบบดีมากเลยอะ
นี่ดูตัวนี้ คือบางคนบอกตัวเข้มๆเงี้ยเขาเอาไปแยกทำราคาได้นะคะ
ลูกค้าเอาไปรีดเนาะ
เนี่ยสีเข้มๆเอาไปทำราคา ขายแพงกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ว้าว เก็บไว้เถอะไว้
น่ารักเนาะ
เองเอาไปเถอะ ตัวนี้แก๊ป ปัก
เก็บน่ารักมากอะ detail เป็นปักนะคะสีดีมากของจริงอยากให้พี่ๆได้เห็นจังเลย ลีอีกแล้วค่ะตอนนี้มีแบรนด์ให้ลุ้นทุกกระสอบนะคะออกมากน้อยแล้วแต่กระสอบ
นี่ สีแบบดูดิพี่ๆสีเขาแบบดีมากเลยและยางก็ดีมากเลย
เนี่ยน่ารักมีเชือกและยางดีนะคะ
เอาไปรีดนี่คือสวยเลยอะ รีวิววอร์มพ่องเจ้า
วอร์มมีแต่วอร์มผสมนะคุณพี่
วอร์มผสม
พรุ่งนี้จัดให้เดี๋ยวพรุ่งนี้
นี่ยางดี เขาเรียกเขาเป็นคนเหนือเขาคือภาษาเหนือ เขาเรียกว่าเขาด่าพ่อง
ห้อง
H&M จ้า นี่ไซส์เล็กมันมีติดมาบ้างเนาะ28อะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีแต่มันน้อยส่วนน้อยนะคะ
มีอะไรมา
สีค่อนข้างที่จะสด
มีรถปะ
อะไร ตัวนี้ก็มีเชือกรัดน่ารักน่ารักเนาะใครแบบอยากลองขายอย่างเงี้ยนะเหมาะนะเพราะว่าต้นทุนมันต่ำแล้วมันขายง่ายเนาะกางเกงยีน แล้วเป็นเอวยางด้วยขายแบบบางคนขาย free size อย่างเงี้ย เอาไปแขวนไว้เนาะดูดิยางดีค่ะยางไม่ค่อยตายนะน้อยที่จะเจอยางตาย เนี่ย ยางยังขยุ่มดีอยู่เนาะดู ตัวนี้โอนาวีแล้วสีแบบเข้มมากนะคะสีเข้มปืดเลย เป็นขาเดฟตัวนี้ ยางแบบเห็นปะ ลูกค้าบางคนนะคะ เอาไปแขวนขายนะ 50 บาท แต่อาทิตย์หนึ่งขายแบบ 5 ลูก 10 ลูกอย่างเงี้ยพี่ๆ ขายไวๆอ่ะ นี่ตัวนี้ก็มีเชือก น่ารักอีกแล้ว อ้วนยกออกไปหน่อยดิ มันสูงละ เนี่ย งานค่อนข้างใหม่เนาะ ใครอยากลองนะแบบ เอาไปรีดหน่อยเนี่ย ขายได้สบายๆเลย
เต็มเลย
ขายง่ายๆอ่ะพี่ เนี่ยขาเดฟ
มีทุกขาเลยอ๋อพี่อมพรเดี๋ยวพรุ่งนี้รีวิวให้ไม่ต้องรีวิวก็ได้รีวิวบ่อยแล้วนะคะ
เนี่ยเดฟ
วอร์มผสมเนี่ย เริ่มบางที่เริ่มเย็นๆแล้วนะเอาไปขายได้เลยโอ้มันมีไซส์เล็กติดมาด้วยนะอ้วน
บอกเขาไปแล้วว่ามีติดมาบ้าง
เป็นเรื่องปกติแต่งานสะอาดนะคะดูแล้วขายได้
เนี่ย
เบนอลออกหน่อย สูงเกินไป
เอาอีก ลีตัวนี้
ลีกแล้วลีก็หลายตัวแล้วนะคุณพี่
YouTube Music ดาวน์โหลดแอปวันนี้ใช้ฟรี 30 วัน มีข้อจำกัดเพิ่มเติม
เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดรีวิวให้เยอะๆ เพราะว่าพรุ่งนี้วันอาทิตย์
2,900 บาทนะคะพี่ส่งกระสอบลดอีก300 บาทเลย บางงานแค่จัดโปรอยู่นะทักมาถามกันได้นะคะนี่ตัวนี้ใหม่เลยแบบสติกเกอร์บาร์โค้ดยังอยู่เลยเห็นปะ
เยี่ยพี่เบนออกกล้องแล้ว มืดมาแล้วมีโอ้โหเมื่อกี้มืดมาตอนนี้นี่สว่างโล่เลย
มุกออกไปเต้นหน้าร้านไงเมื่อกี้ นี่ แคปหน้าจอเลยค่ะคุณพี่ 2,900 บาทกระสอบรีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่ค่าส่งปลายทางนะคะ